เดี๋ยวสาวมาทำอะไรตรงเนี้ย เออมามามาเร็วๆ เอา ครับ ครับครับ มิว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  ค่ะกินข้าวเก่งค่ะหนูแสบ พ่อไม่อยู่หนูก็กินได้เออกินไปลูก พ่อไปทำงานแล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะไปลักพาพ่อแสนแสบมาให้ได้เลย มันไม่ขึ้นมาเดี๋ยวพ่อไปอุ้มมันมาให้ดีปะ อ้าวแสบขึ้นไปหาหนูแสบเร็ว อ้าวดีลาอีกเร็วเฮ้ย ดูเขาดูเขา นิสัยเป็นตลอด ครับพี่ส้ม ลงมาตามสองรอบแล้วแสบตั้งแต่ ทุ่มหนึ่งนี่สี่ทุ่มแล้วเนี่ย โอ้ปลาปลาขึ้นไปกันให้หมดเลย ดีไหมขึ้นไปหาหนูแสบกันให้หมดเลย มาแสบปะ บ๊ายบายเด็กๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาข้าวมาให้นะ มาแสบเนาะ มาแสบขึ้นมาก่อนแล้วค่อยลงมาเล่นกับพี่ส้มพี่อ้วนใหม่ มาขึ้นมาหาหนูแสบก่อน อ่า หนูแสบมาคิดถึงแสบนะหนูแสบมาคิดถึงพ่อมันนะแสบ เออ เอาเอาเอาใจเย็น ลูกก็อยากเล่นกับพ่อพ่อก็อยากจะนอนนะ ไม่สมดุลเลย ใครใช้แสบขึ้นมาช้าหรอ เที่ยงก็ไม่ขึ้นมาเย็นก็ไม่ขึ้นมาขึ้นมานี่มันสี่ทุ่มแล้วเนี่ยดึกแล้ว เออ ไม่ ไม่ทะเลาะกันลูก เออ เล่นกันเบาๆพอนะ นะครับ เดี๋ยวสักพักพ่อจะนอนแล้วแสบก็นอนวันนี้แหละโอเคป่ะ นายอ่ะ ลงไปนอนเช้าเลยนะ ได้ยินไหมเนี่ยบอกว่าให้ลงไปนอนเช้า ทำหน้าทำหน้าเอามาฮีดอีก ถ้าจะหงุดหงิดแล้ว ไม่กลัวละ จริงๆแล้วครับเวลาเราลงไปตามอ่ะ บางครั้งเขาก็จะลีลาไม่ขึ้นมาถ้าเขาไม่พอใจนะ แต่ว่าบางครั้ง หาแทบตาย พอเราเดินขึ้นไปบนตึกเขาก็มานอนเล่นอยู่ในตึกชั้นสองชั้นสาม แต่จริงๆถ้าไม่ตามเขาจะขึ้นมาเองนะครับ แต่เขาจะขึ้นมาตีสองตีสามอย่างเงี้ยซึ่งมันดึกแล้วบางครั้งผมก็ไม่ได้ยินเขาเรียก ก็ไม่ได้เปิดอีก สุดท้ายคือต้องพยายามไปตามเขาอย่างนี้แหละ ทำไมทำไมแสบ เราแค่เก็บกระเป๋าตรงนี้ออกไปเก็บไว้เก็บของตรงนี้ทำเป็นสน สนอกสนใจนะครับ ในที่นอนแล้วเหรอ ที่นอนตัวเองก็มีนะ แค่เอากระเป๋าไปเฉย เออนอนนอนนอนไม่กลัวแล้วนอนไปเลยนอนไปเลย